กฎข้อที่ เจ็ด Build Trust with Integrity and Example คือสร้างความไว้วางใจด้วยความซื่อสัตย์และตัวอย่างครับ วันนี้กลุ่มผมก็จะมาพูดถึงกฎข้อที่ เจ็ด ของโรเบิร์ต อี ลีนะครับผม ที่ว่า you must be careful how you walk and where you go, for there are others following you who will set their feet where you you set ที่ว่าคุณต้องระมัดระวังในการเดินและสถานที่ที่คุณไป เพราะมีคนที่ผิดตามคุณอยู่ ซึ่งจะวางเท้าที่ที่คุณตั้งครับผม
Trust is learned behavior as it is taught and it is a direct reflection of the team leadership. หมายความว่าความไว้วางใจเป็นพฤติกรรมที่ได้รับการเรียนรู้เช่นเดียวกับความไม่ไว้วางใจและเป็นภาพสะท้อนโดยตรงของผู้นำทีมนะครับ ก็ประมาณว่าการที่เราจะเป็นผู้นำทีมนั้นนะครับ จะต้องมีความมั่นใจไว้วางใจได้นะครับ เพื่อให้ลูกทีมของเรานั้นมีความมั่นใจและเชื่อใจในตัวเรานะครับ เพราะว่าเราคือผู้นำนะครับ แต่ถ้าหากเราเป็นผู้นำแล้วเราไม่สามารถสร้างความไว้วางใจให้กับลูกทีมของเราได้นะครับ ลูกทีมของเราก็จะไม่เชื่อใจเรานะครับ แล้วเวลาแบบว่าเราพูดอะไรออกไปก็จะไม่มีใครเชื่อใจเรานะครับ
How will your team remember you? ทีมของคุณจะจดจำคุณได้อย่างไร หนึ่ง มีความซื่อสัตย์อดทน เป็นผู้นำ มีจิตใจดี สอง ไม่ตกใจเวลาเจอปัญหา สาม รู้จักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี สี่ มีความคิดสร้างสรรค์
Are you learning as much from your team members as they are you? แปลว่า คุณเรียนรู้จากสมาชิกในทีมได้มากพอกับคุณหรือไม่ นะครับ การนี้ต้องเรียนรู้กันครับ เพราะว่าการทำงานต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อที่จะทำงานให้ออกมาได้สมบูรณ์สมบูรณ์แบบที่สุด ถ้าเราไม่เรียนรู้กันก็อาจจะทำให้งานไม่ประสบผลสำเร็จ หรืออาจจะมีข้อผิดพลาดได้ครับ
What evidence do you have support this หมายถึงว่าคุณมีหลักฐานอะไรในการสนับสนุนเรื่องนี้ ความซื่อสัตย์นะครับ หมายถึง แง่มุมหนึ่งของศีลธรรมนะครับ ที่แสดงถึงคุณลักษณะทางบวกและคุณธรรม เช่น ความซื่อสัตย์สุจริต ความจริงใจ ความตรงไปตรงมา พร้อมด้วยความประพฤติตรงตลอดจากการเว้นการโกหกและการคดโกง หรือการลักขโมยเป็นต้นและยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ความซื่อสัตย์ยังหมายถึงความไว้วางใจและความภักดี ความเป็นธรรมและความบริสุทธิ์ใจอีกด้วย หลายเชื้อชาติและวัฒนธรรม แต่ละศาสนาให้ค่าความซื่อสัตย์เป็นอย่างมาก
Are you putting the team first แปลว่า คุณทำให้ทีมเป็นอันดับแรก ก็คือ การที่เราได้เข้าไปเล่นหรือแข่งขันเป็นทีมอะ เราต้องมีความเชื่อใจเพื่อนร่วมทีม เชื่อใจตัวเอง และมีความสามัคคีกับเพื่อนร่วมทีม เพราะถ้าเรามีความเชื่อมั่นเพื่อนร่วมทีม หรือว่ามีความสามัคคีกันในทีมอะ จะทำให้ทีมเรามีโอกาสชนะ หรือว่ามีโอกาสเล่นได้ดีในการแข่งในครั้งนั้นๆ แต่ถ้าทีมไหนที่ทะเลาะกันไม่มีความสามัคคีก็จะทำให้การแข่งในนั้นอะทะเลาะกันเองไม่ไม่ได้ผลตามที่เราต้องการครับ
Are you a positive role model คุณเป็นแบบอย่างที่ดีหรือไม่ การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีหมายถึงการแสดงออก การประพฤติ และปฏิบัติในด้านบุคลิกภาพทั่วไป การแต่งกาย กิริยาวาจา และจริยธรรมที่เหมาะสมกับการเป็นตัวอย่างที่ดีสม่ำเสมอ ทำให้ผู้คนในทีมมีความเคารพ ความเชื่อใจกับตัวเรามากขึ้น
How would your team member answer this question about you? ก็ความหมายไอแปลว่าอะไรนะครับ ประโยคนี้แปลว่าสมาชิกในทีมเนี่ยของคุณเนี่ยจะตอบหรือคำถามเหล่านี้เกี่ยวกับคุณอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะหมายว่าที่ผมได้ฟังมาและที่ผมได้ได้อ่านมาของเพื่อนนะครับ ที่เขาตอบกันมา ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าถ้าผมหนึ่งผมตั้งกฎมา แต่ผมทำกฎข้อนั้นไม่ได้ ผมก็จะมีความซื่อสัตย์ในที่ผมที่ผมตั้งกฎมาสองถ้าผมได้สั่งงานไปแล้ว สั่งงานแต่ผมเป็นคนช้า หรือเป็นคนที่ไม่ตรงต่อเวลา หรือเป็นคนที่ผมทำทุกอย่างที่สั่งทุกอย่างที่เขาทำและตั้งให้เขาส่งส่งตรงต่อเวลา แต่ผมไม่ทำเอง เขาก็จะมีความเชื่อใจในตัวผม และเขาจะไม่นับถือผม นั่นทั้งหมดที่เขาตอบมา ผมก็จะต้องไปแก้ไขตรงนั้นให้ได้ครับ นั่นคือ คนที่เป็นหัวหน้าทีมต้องมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในตัวเขา
Trust is not a matter of technique, but of character. We are trusted because of our way to of being, not because of our polished exterior or our expertise. Craft communication มันก็แปลว่าประมาณว่าความไว้ใจไม่ใช่เรื่องของเทคนิค แต่มันเป็นเออเหมือนแบบหน้าที่ของเราอะต่อไปก็ได้รับความไว้วางใจเนื่องจากการเริ่มต้นของเรา เอ้ย เราได้รับความไว้วางใจเนื่องจากวิธีการเริ่มต้นของเรา เออ ว่าเราจะไปเข้าหากับคนอื่นเงี้ย ให้เขามีความไว้วางใจเราไหมเอออะไรอย่างนี้ แล้วก็ต่อไป ไม่ใช่เพราะการตกแต่งภายนอกที่สวยงามของเรา หรือการสื่อสารที่สร้างขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญของเรา มันไม่ได้อยู่ที่ภายนอก มันต้องแบบว่าเรื่องความไว้ใจเนี่ย เราต้องใช้ใจแลกใจเข้าไปครับ ครับผม
สวัสดีครับ เอ่อผมนายลุตฟีเจแว รหัส หกสองเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งสาม วิทยาศาสตร์บัณฑิต เลขที่ สี่สิบสี่ นะครับ สรุปหัวข้อของ Building Trust หรือการสร้างความเชื่อมั่นความไว้วางใจนั้น มีใจความว่าความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นนะครับ จะถูกสร้างขึ้นจากบุคลิกบุคลิกภาพ ไม่ใช่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยเทคนิคต่างๆนะครับ ถูกสร้างขึ้นมาจากบุคลิกภาพอย่างเดียว ไม่มีเทคนิคที่ตายตัวของทั้งของผู้นำแล้วก็ผู้ตามครับ บรรยากาศของความเชื่อมั่นไว้วางใจซึ่งกันและกัน มันจะทำให้การปฏิบัติงาน จะดำเนินไปด้วยความราบรื่น ไม่ต้องคอยวิตกกังวลว่า จะมีการแทงข้างหลังหรือการให้ร้ายกันลับหลังนะครับ การทำงานย่อมเป็นไปอย่างสอดคล้องประสานร่วมมือกันในสมาชิก สมาชิกในทีมก็กล้าที่จะแสดงออกหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเปิดกว้าง ถึงแม้จะมีปัญหาและอุปสรรค ทุกคนก็ช่วยกันร่วมมือร่วมใจนะครับ เพื่อผ่านปัญหาไปได้อย่างราบรื่นครับสำหรับวันนี้ก็สรุปกลุ่มของผม แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ